หนังรีเมคซอมบี้ในตำนาน กับการหนีเอาชีวิตรอดในห้าง ที่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้สุดหิวกระหาย กับเรื่องนี้เลยครับ Dawn of the Dead รุ่งอรุณแห่งความตุยครับ อยากจะบอกว่าครับหนังเรื่องนี้ครับมีพากย์ไทยนะครับใน Disney Plus Hotstar นะครับความยาว 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับผมเป็นผลงานการรีเมคนะครับจากต้นฉบับชื่อเดียวกันครับ Dawn of the Dead ในปี 1978 ครับตอนนั้นผู้กำกับคือจอห์นเอโรเมโรนะครับส่วนฉบับปัจจุบัน 2004 ครับกำกับโดยคุณแซ็ก สไนเดอร์นะครับผมและก็ได้คนเขียนบทครับเป็นคนดังด้วยนะชื่อเจมส์กันนะครับผมโดยตัวหนังครับไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยครับเล่าเรื่องของกลุ่มคนหนึ่งครับที่ต้องทำการหนีเอาชีวิตรอดนะครับจากซอมบี้ที่อยู่ในเมืองนะครับผมซึ่งก็เข้าไปหลบนะครับในห้างขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งห้างตอนนั้นก็คือไม่มีใครอยู่แล้วนะครับผมและก็ต้องทำการหาวิธีนะครับทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะหนีจากกลุ่มซอมบี้ได้ซึ่งซอมบี้มันก็ขยันบุกเหลือเกินบุกเข้ามาในห้างจนได้นะครับนางก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากสถานที่แห่งนี้ให้ได้นะครับผมตัวหนังครับไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวไวรัสนะครับซอมบี้นี้นะครับมีที่มาจากอะไรกันแน่หนังไม่ได้บอกอะไรเลยครับผมเล่าเรื่องการเอาชีวิตรอดและการสู้กันล้วนเลยครับผมแล้วก็มี part ที่แบบว่าต้องแบบว่า ข้ามฝั่งนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเอาอาวุธเพื่อช่วยคนอะไรคือแบบว่าเป็นหนังที่เราแบบว่าตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็เป็นตำนานที่บอกได้เลยว่าเป็นหนังซอมบี้เรื่องแรกๆที่เราได้ดูนะครับผม ตำนานสุดๆแล้วก็สนุกตื่นเต้นรุ้นระทึกมากๆเลยครับผมฉากเสียวก็เสียวจริงๆทำออกมาได้น่ากลัวเลยทีเดียวเป็นหนังหนึ่งเรื่องครับที่คนที่ชอบแนวซอมบี้ต้องดูเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดของหนังซอมบี้เลยก็ว่าได้ครับผมไปหาดูได้นะครับที่ Disney Plus ครับพากย์ไทยด้วยนะ